เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอบอกว่าเธออยู่ที่ไหนนะ
ฉันอยู่มินิมาร์ทไงพิมพ์พาน้องมาซื้อขนม
มินิมาร์ทแย่แล้วแพ้เธอห้ามปล่อยน้องฉันไว้ตามลำพังเด็ดขาดเข้าใจไหม เฮ้ยดีจังเลยย้ายเข้ามาอยู่หอจะไม่ต้องสู้รบปรบมือทะเลาะกับน้องทุกวัน
พิมพ์ทำไมเธอพูดอย่างนั้นน่ะ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะเหรอแพรก็เพราะว่าน้องฉันน่ะแสบมากเลยไง
โอ๊ยน้องไม่น่าจะแสบขนาดนั้นหรอกน้องน่าจะน่ารักจะตายฉันน่ะอิจฉาเธอจะตายฉันอยากจะมีน้องมากเลย
อยากจะมีน้องแพรเธอแหละไม่เข้าใจฉันน้องนะแสบมากนะถ้าเธอมีน้องอะเธอจะรู้สึกแหมไม่มีทางมานั่งทำผมกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งแค่จับเข้ามาก็โดนเธอถีบกระเด็นแล้ว
โหอะไรกันพิมพ์น้องเธอไม่น่าจะแสบขนาดนั้นหรอกเธอพูดเวอร์เกินไป
แหม อะไรกันล่ะแพรเธอไม่มีน้องเธอไม่เข้าใจหรอก
โหยพิมพ์ฉันน่ะอิจฉาเธอจะตายฉันน่ะอยากมีน้องมากเลยมาเล่นแต่งตัวป้อนขนมเล่นด้วยกันน่ะหืม
โหยมันเป็นภาพฝันค่ะแพรตื่นความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นหรอก
โหมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพิมพ์วันหลังอ่ะเธอพาน้องเธอมานอนเล่นที่หอนี้สิ
โหแพรไม่มีทางเลยยังไงก็ไม่มีทาง ใครโทรมาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงฮะแม่โทรมาทำไมฮัลโหลค่ะแม่
น้องพริมตอนนี้หนูอยู่ที่หอใช่ไหมคะลูก
ดูสิคะ
คืออย่างนี้ค่ะน้องพริมอาม่าค่ะต้องผ่าตัดด่วนค่ะเออแล้วคืนนี้แม่ก็จะต้องไปเฝ้าอาม่าที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
ฮะ อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ แล้วมีอะไรหรือเปล่าคะถึงบอกแบบนี้
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อคือน้องอะค่ะก็จะไม่มีคนดูแลค่ะคืนนี้
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วค่ะวันนี้เนี่ยแม่จะเอาน้องมาฝากให้นอนกับหนูที่หอคืนนึงนะคะ
พิมพ์พิมพ์เกิดอะไรขึ้นหรอ
โอ้ยแพ้ ก็น้องตัวแสบของฉันน่ะจะต้องมานอนหอกับเราคืนนี้สิ
จริงเหรอพิมพ์ฉันอยากเล่นกับน้องเย้
มามาชาเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวยาซนนะ นัชชาอย่าซนนะแล้วก็ห้ามทำอะไรโดยที่พี่ไม่ได้อนุญาตเข้าใจไหมห้ามจับนู่นจับนี่นะ
พิมพ์นี่น้องเธอเหรอน่ารักมากเลยอะ
หืม น่ารักเหรออ๋อน่ารักมากเดี๋ยวเธอก็รู้สึก
โอ้ยพิมพ์จะว่าน้องทำไมน้องน่ารักจะตายไม่เห็นซนเลย
เดี๋ยวเธอก็รู้สึก เฮ้ยเพเธอบอกว่าเธออยากเลี้ยงน้องใช่ไหม งั้นฉันให้เธอเลี้ยงน้องเลยเต็มๆหนึ่งวัน
จริงเหรอพิ
จริงสิ
น่ารักมากเลยเดี๋ยววันนี้พี่จะเลี้ยงหนูเองนะชา เรียบร้อยรู้ว่านอนสอนง่ายมากเลยนะ
โอ้ยไปดีกว่า
นัชชา วันเนี้ยนอนกับพี่ตรงนี้นะชั้นล่างนี่นะเออแล้วนัชชาอยากทำอะไรก่อนนะ
เล่นตุ๊กตา
อยากเล่นตุ๊กตาเหรอนัชชาได้เลยพี่มีตุ๊กตาตัวโปรดของพี่เดี๋ยวเอามาให้เล่นนะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะตุ๊กตาตัวนั้นเธอห่วงมากไม่ใช่หรอแล้ว ตุ๊กตาของเธออาจจะสิ้นชีพวันนี้เลยก็ได้นะแพร
โหยพิมพ์เธอหยุดว่าน้องได้แล้วน้องไม่ทำอย่างนั้นหรอกน้องน่ารักจะตายเธออยากเล่นตุ๊กตาใช่ไหมนี่เลยนี่เขาชื่อว่าน้องเรนโบว์
อาร์ ไอ พี นะเรนโบว์
ชาชาชอบน้องเรนโบว์ของพี่ไหม
ชอบค่ะ
เนี่ยพี่รักมากเลยแต่ชาต้องเล่นดีๆนะน่ารักใช่ไหม โหยพิมพ์น้องเขาเล่นตุ๊กตาทะนุถนอมจะตายไม่เห็นเหมือนที่เธอว่าเลย
ก็รอดูไปละกัน
พี่ก็เชื่อทอดหัว เย้พี่ก็เชื่อมาแล้ว
ผีกระสือ เฮ้ยผีกระสือ แย่แล้ว
นะชาทำไมหนูทำกับน้องเรนโบว์แบบนี้ เรนโบว์
ใช่เรนโบว์เขาเป็นกระเสือ
โอ้ กระสือที่ไหนอะ พังหมดเลยตุ๊กตาตัวโปรดของพี่
ไหนไหนแพ้แพ้โอ้ยสภาพเป็นยังไงบ้างเนี่ยน้องเรนโบว์ของเธอฉันขอโทษแทนน้องด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่สิแพรฉันเตือนเธอแล้วนะเธอไม่ฟังฉันบอกว่าน้องเรียบร้อยน่ารักเล่นทนุถนอมทนุถนอมผีกระสือสิ
หนูขอโทษ
นะชาไม่ต้องขอโทษพี่ก็ได้มันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุนะพิมพ์น้องเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก
พี่แพรหนูอยากกินขนม
นัชชาอยากกินขนมเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้างล่างมีมินิมาร์ทพอดีไปซื้อขนมกันไหม
โอเค
ไป ไปกัน มาไปซื้อขนมกัน
อ้าวมาซื้อขนมกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วนี่เด็กที่ไหนอ่ะ
อ๋อน้องของเพื่อนหนูเองค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะเลือกเลยจะกินอะไร
นัชชาเลือกขนมไปก่อนนะ
เอ้า แพ้ เอ้า เอ้าแพ้หายไปไหนเนี่ยแพ้นะชา
ชาเลือกขนมเลยนะอยากกินอะไรบอกพี่นะ ใครโทรมาเนี่ยพิมพ์เหรอ ฮัลโหลพิมพ์ นัชชาเลือกขนมไปก่อนนะ
กำลังสนุกเลยพระเอกรู้ความจริงแล้ว
ฮัลโหลแพรนี่เธอพาน้องไปไหนเนี่ย
อืมฉันพาน้องมามินิมาร์ทอะมาซื้อขนมเออพิมพ์พิมพ์พิมพ์เธอช่วยหาสมุดรายงานของฉันให้หน่อยได้ไหมอะพอดีฉันต้องรีบทำส่งครูอะเดี๋ยวฉันจะต้องรีบกลับไปทำต่อที่ห้องอะ
ฮะสมุดรายงานเหรอที่ฉัน เอ ที่ฉันไม่มีนะ ในตู้เหรอ ในตู้ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันหาให้นะ
อืมค่อยๆหาไปพิมพ์ค่อยๆหาไป
เฮ้ยหูยตัวร้ายมันรู้แล้วเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะแพร เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอบอกว่าเธออยู่ที่ไหนนะ
ฉันอยู่มินิมาร์ทไงพิมพ์พาน้องมาซื้อขนม
ไม่ได้มา แย่แล้วแพรเธอห้ามปล่อยน้องฉันไว้ตามลำพังเด็ดขาดเข้าใจไหม
ทำไมอะพิมพ์แหมน้องเธออะไม่เป็นไรหรอกนะปล่อยให้เลือกขนมอยู่อะ
เธอ รีบเดินไปหาน้องด่วนเลย
อะไรของพิมพ์เนี่ย
เฮ้ย
นัชชา
อะไรคะเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
เจ๊ ดูสิ
โอ้โหหนูจ๋าหนูหยิบขนมกินเพียบเลยยังไม่ได้จ่ายตังค์สักกระถุงเลยนะคะกินไปกี่อันเนี่ย
เจ๊แล้วแบบนี้ทำไงอะคะ
อ้าวมันไม่ต้องทำอะไรค่ะก็จ่ายเงินมาแค่นั้นเองเดี๋ยวเจ๊คิดก่อนนะอันนี้สิบสิบยี่สิบสี่สิบเอ่ออันนั้นด้วยอ่ะสองร้อยแปดสิบจ้ะทั้งหมด
สองร้อยแปดสิบ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นะชา
อร่อย
อร่อยเหรอคะวันหลังก็มาซื้อกินอีกได้นะโอ้โหนี่กินอย่างกับบุฟเฟ่เลยแต่ว่าวันหลังจ่ายตังก่อนก็ดีนะคะอ่ะสองร้อยแปดสิบนะอย่าลืม
เจ๊เดือนหน้าค่อยจ่ายได้ไหมอะ
เดือนหน้าไม่ได้ร้านนี้งดเชื่อเบื่อทวงค่ะไม่มีค่ะเซ็นไม่ได้เซ็นไม่ได้นะ
แพ้ เป็นไงบ้างเหตุการณ์ปกติดีใช่ไหมอะ
ถามน้องเธอดูเองสิ
ไม่ต้องถามฉันก็รู้แล้วแหละแพ้
โอ้พิมพ์
หืม
สองร้อยแปดสิบ
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่เกี่ยวเธอบอกเธอจะดูแลน้องไม่ใช่เหรอฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวเอานะชาลงไปข้างล่างเลยหนูบอกว่าหนูจะอยู่กับพี่แพรไม่ใช่เหรอที่หนูเคยอยู่ข้างล่างแพรเธอต้องดูแลน้องเอาหมอนพี่คืนมาเลยด้วย
ค่าขนมฉันหมดเดือนเลยเราจะทำยังไง ดีเนี่ย พิมพ์ฉันเลิกเลี้ยงน้องเธอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ แพ้เลี้ยงน้องสนุกไหมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพิมพ์
ไม่ไหวก็ต้องไหวแต่เธออย่าลืมทำรายงานนะฉันทำเสร็จหมดแล้วเหลือเธออะเดี๋ยวครูด่าเอา
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะมัวแต่เลี้ยงน้องยังไม่ได้ทำรายงานเลย
เฮ้ยโดนครูตีแน่รีบทำแล้ว
อุ้ยพิมพ์ เฮ้ยกว่าจะเสร็จเมื่อยมือไปหมดเลยอ่ะ เอ้ยพิมพ์
อืม หืม
ฉันปวดฉี่อ่ะ
นะฮะทำไมเหรอ
ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ้าโอเคโอเค
ฝากดูน้องด้วยนะพิมพ์
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ เอา มาดิคะ อ๋อก็มาดิคะ อ้าวแพ้กลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ยพิมพ์
หืม หืม
ทำไมสมุดฉันเป็นงี้อ่ะ
อะไรไง เฮ้ย เฮ้ย นัชชา
นัชชาทำไมเป็นเด็กแบบนี้ดื้อซนไม่ไหวแล้ว
อ้าวแพร น้องน่ารักไม่ใช่เหรอ
น่ารักที่ไหนกันล่ะพิมพ์ดื้อขนาดนี้เธอพาน้องเธอกลับบ้านไปเลยนะเอากลับไปเลย
ฮะ เออ
เอ้ยกลับไปเลย
นัชชาพี่เขาไล่หนูแล้ว โอ้โหมีของเล่นพกมาด้วย
เอากลับไปเลยนะพิมพ์
เอ้ยแพร
ไปเลยไปเลย
เอาเอาเดี๋ยวสิเดี๋ยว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 แพ้ใจเย็นๆเธออย่าเพิ่งแล้วฉันจะไปอยู่ไหนล่ะน้องด้วยอ่ะ
ไปเลยไป ฉันก็ไม่รู้แต่เธอออกไปเลยฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่อยากมีน้องแล้ว